ที่จะขึ้นเวทียองย่อยองย่อมา ได้แก่รพสตบ้านเปียงคุณหมอราวันส่งเข้าประกวดครับ มาพยาเต้นกันมาคุณเจนอามาตะเภ ผมจะการนักร้องคนนั้น พระเจ้านภัยห้องเพลงเพลงโอเค แค่ก่อน สีแต่งตัวเหมือนเพื่อนห้องเพลงเนาะ อ๋อตั้งหลังมันมีป้าย อ๋ออ่ะไหวไหวครับอ่ะ ไหวสาคูบา อ๋อนี่มีสามเฮานะ เชิญครับ
สวัสดีเจ้า ต่อไปเป็นการแสดงของรพสตบ้านเปียงนะเจ้าวันนี้นะเจ้าเขาบ่ได้มาแสดงมาได้นะเจ้าเขามีของแถมมาโตยนะเจ้าเป็นลูกอสมนะเจ้าที่จะมาร่วมเต้นกับเรานะเจ้า ในเพลงอยากเจอคนจริงใจขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีแถวนี้ ทำนี้ยกมือหน่อย อยู่ในใกล้กันชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี ด้วยนะเธอ เจอแต่คนที่ดังชอบทำให้ฉันกลัวเจอแต่คนลวงหลอกฉันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ ใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและอยู่ข้างหลัง ต้องยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง ขอทุกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาไม่ดีมีไหมเอ่ย จงเสนอ คนรักที่จากใจฉันอยากเจอ ใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและจะอยู่ข้างหลัง ต้องยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังต้องบอกทุกอย่างต้องโสดก็เธอ มีไม่เอารักเราก็ไม่ดีมีไหม จงเสนอ คน จริงจากใจฉันอยากเจอ คนใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้ ใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ยังมีคืน นั่งอยู่ข้างหลัง สมยินดี อยากจะจริงจัง ขออยาก โสดนะเธอ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดต้องจะเข้าแถวเข้าแถว ฮะ เรียกเพลงกัน โอ้นั่น โอ้ โอเคมาว่ากันว่ากันว่าเข้าแถวเข้าแถวนะโห กรรมการครับผมขอฟ้องครับชิ้นเขาโต๊ะเพลงสี่หกเก็บนี่ เอามาได้ผมเล่นบูมเข้ามาผมเสียคู่เสียบ้าหมดเอาเข้าแถวเอารางวัลก่อน โอ้ก่อนเอาไปหามั่วมั่วหรอมั่วเองเข้าไปเก็บชิ้นมาตกลายไอ้เขาเข้าไปบอส ชิ้นชิ้นตก โอ้เสียครูเรื่องปีใหม่นี่ดำหัวใหม่นี่ มาเป็นอย่างนะครับไม่เป็นไรกรรมการก็ดูอยู่แล้วครับไม่เป็นอย่างอันนี้สำคัญเนี่ยรางวัลเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย เออ เอาเส้นนี้ขาดคองเดี๋ยวเอาเอาเพลงอ่ะ อ๋อไปอ่านเนาะเขาว่าเขาจะเอาสิ้นสามรอบ ฮะ เอาไม่เอ๊ะผมว่าเข้าใจ เข้าใจว่าผมว่าเกี่ยวอะไร ก็โดนเฮือปลุกปลุกยอมร่องไหววะเนี่ยเอามาไหวละ ตั้งตั้งลุ่มเป็นไงทีเพลงเป็นไง อ๋อแปลว่าเพลงถูกถูกต้องนะครับถือว่าเป็นเอกสารครับ <laughs> อ่าเอามอบรางวัลก่อนครับนี่ สำหรับเรื่องซีนผมขอฟ้องกรรมการด้วยนะผมจะตามมาแทนนะครับ ซีนโถขุยปะโถ
โนปอมแปมโนโนปอมแปมไม่มีปัญหา
สร้างการนะ ไม่เป็นไรประธานสอนครับก็สนใจเย็นๆครับมองมีปัญหา
จ้าไม่เป็นปัญหาจ้า
โอ้โหก็รางวัลประธานสอนที่ก็เรือกินครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดผมก็เต้โอ้โหนี่ล่ะ พอแล้วว้าเขาบอกได้เขาบอกเขาจับล่อสักคนนี้เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเชิญเชิญถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย